จักรยานออกจากซอยตัดหน้ารถจักรยานยนต์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย อีกรายกระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ชนสนั่นกลางแยกบาดเจ็บอีกสองก่อนรถยนต์หลบหนีแต่ตำรวจรวบทันควัน ส่วนรถยนต์ฝ่าไฟแดงชนรถบรรทุกไม้ยางพาราบาดเจ็บอีกสองราย และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม รถจักรยานขี่ออกจากซอยไร่ล้างตัดหน้าถูกรถจักรยานยนต์ทางตรงชนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย เมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริเวณหน้าตลาดสดซอยไร่ร้างอำเภอเมืองจังหวัดตราดเกิดอุบัติเหตุหลังจากรถจักรยานได้ขี่ออกจากซอยไร่ล้างตัดหน้ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกหมายเลขทะเบียนกไก่นหนูรอเรือเจ็ดห้าห้าตราดส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายเป็นชายและเพื่อนสาวที่นั่งซ้อนมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์นั้นเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำร่างผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราดเพื่อรักษาแล้ว สอบถามจากเพื่อนที่ขี่รถจักรยานมาด้วยกันทราบว่าตนเองและผู้บาดเจ็บกำลังขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางสี่แยกตราดอินเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีได้ขี่ออกมาจากซอยไร่ล้างโดยไม่มองรถของเพื่อนที่มาทางตรงและชนกันจนเพื่อนตนเองได้รับบาดเจ็บดังกล่าว กระบะเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ถูกชนกลางลำส่งผลคนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บ ขณะที่รถกระบะพยายามหลบหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่สายตรวจสกัดจับไว้ได้ทันพบอยู่ในอาการเมาสุรา เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริเวณสามแยกโรงพยาบาลตราดได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียนขอไข่งองูลอลิงหกสองสามจันทบุรีซึ่งขี่ซ้อนสามมาจากโรงพยาบาลตราดชนกันกลางลำรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งจันทบุรีที่กำลังรอเลี้ยวขวาไปทางโรงพยาบาลตราดส่งผลให้คนขี่รถจักรยานยนต์นั้นบาดเจ็บสาหัสส่วนคนซ้อนคนที่สองบาดเจ็บเช่นเดียวกันขณะที่คนซ้อนคนที่สามไม่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลตราด หลังเกิดเหตุรถกระบะนั้นได้พยายามหลบหนีไปทางโรงพยาบาลตราด แต่เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุ สายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้ผ่านมาพอดี จึงได้ขับรถไล่ตามและสามารถสกัดจับรถยนต์คันนี้ได้ พร้อมกับตรวจสอบคนขับรถพบว่าอยู่ในอาการเมาสุรา ส่วนรถยนต์ด้านขวานั้นถูกชนกระจกแตกและประตูยุบ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวคนขับรถยนต์ไปสอบปากคำเพิ่มเติม และให้คนขับนั้นเป่าวัดแอลกอฮอล์อีกด้วย
ไปหัวหมอเหรอ
เฮ้ยยกกูจัดให้มึง
เอาไปโรงพยาบาลแล้วมั้ง
หา อ่าชื่อนามสกุล
ก็ไป
โอเค
มอไซค์อยู่
โอเคแค่นี้ ที่อยู่เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
เป็นว่าไม่ใช่
เอ้สามอันนี้เบอร์โทรเอ้ยเวลามันต้องติ๊กอะตรงๆมาเลยวันนี้กูเองโอเค
อะไร
เบอร์โทรมาหน่อยเบอร์โทรไอ้นิดอะ มันคือตรงเนี้ยมันต้องเคลียร์ละเคลียร์คู่กรณีอย่างเดียวจบ เคลียร์
ไอ้นิดบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้น้องต้องถ่ายเยอะ ไอ้น้องต้องถ่ายเยอะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปโรงพัก
ฮะ อ่ะได้
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บริเวณสามแยกมาประกอบกับคดีอุบัติเหตุในครั้งนี้อีกครั้ง เพื่อหาผู้ที่กระทำผิดต่อไป รถเก๋งฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถกระบะไม้ยาง บาดเจ็บสองราย เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริเวณสามแยกแสนตุ้ง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถบรรทุกไม้ยางพารา มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสองราย เป็นชายหนึ่งรายและหญิงหนึ่งราย ส่วนอีกสองรายที่อยู่ด้านหลังนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิง ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์เก๋งฮอนด้าซีวิคหมายเลขทะเบียนกไก่ จจาน หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง จันทบุรี ซึ่งเป็นของผู้บาดเจ็บ สภาพรถด้านหน้าพังยับ ส่วนคู่กรณีนั้นเป็นรถบรรทุกหกล้อ หมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ ตราด ถูกชนบริเวณล้อซ้ายได้รับความเสียหายเล็กน้อย ทราบชื่อคนขับรถยนต์คือนายประทีปมิ่งจันทร์อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด สอบถามนายประทีปทราบว่านายประทีปนั้นกำลังจะนำไม้ยางที่บรรทุกมาเต็มคัน ไปขายให้กับร้านรับซื้อยางในตำบลแสนตุ้ง เมื่อมาถึงสามแยกตนเองได้จอดรถรอสัญญาณไฟจราจร เมื่อไฟเขียวตนเองได้ออกรถตามปกติ ในระหว่างนั้นมีรถเก๋งและผู้บาดเจ็บที่มุ่งมาจากทางด่านท่าจอด และพุ่งชนบริเวณล้อของรถบรรทุกจนเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เอาเลยลุงพูดเลย
ครับผมก็เลยรอไฟเขียว
ครับ
ไอ้ไอ้ด่านนี้ก็รถเข้าก็จอดกันสองแถวเต็มเกียร์แล้วไอ้คันนี้เขาก็มาเลนขวาสุดผมเลี้ยวมาเอ๊ะว่าไม่เขาไม่เบรกนะ พอผมเลี้ยวมาเขาก็ไปชนเนี่ยอะไรเงี้ย
ขณะที่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงจะทำการสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง พร้อมกับนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาประกอบปากคำในครั้งนี้ด้วย
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
ขอเจริญพรท่าน ญาติโยมสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับทางแสงสยามเคเบิลทีวี พร้อมด้วยหนังสือพิมพ์ประชามติ วันนี้ใกล้เข้าพรรษาเข้ามาในทุกๆขณะแล้ว ญาติโยมหลายๆท่านก็คงจะเตรียมใจแล้วล่ะว่าพรรษานี้ จะลองไปรักษาศีลอุโบสถดูสักครั้งหนึ่ง หรืออาจสักพรรษาหนึ่ง โยมลองดูนะว่าสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย ตอนเช้า เราจะเห็นได้ว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยจะจุดธูป ธูปหนึ่งเล่มเมื่อจุดแล้วเนี่ยมันจะไหม้ลงไปเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ธูปเมืองไทยมาตรฐานจะอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อสวดมนต์ตอนเช้าเนี่ยให้ครบหนึ่งชั่วโมงตอนเย็นให้สวดมนต์อีกสักหนึ่งชั่วโมง ถ้าท่านทั้งหลายลองดูนะว่าสวดมนต์ครบเก้าสิบวัน เก้าสิบวันคือหนึ่งพรรษา คำอธิษฐานของท่านเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นจริงในวันที่เก้าสิบเอ็ด จริงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าครูบาอาจารย์ได้บอกมาแบบนั้น แต่ก็คงจะเป็นลักษณะของการเป็น เป็นกุศโลบายที่ดี ที่ครูบาอาจารย์ได้สอนให้ลูกหลานได้รู้จักไหว้พระสวดมนต์ แต่ช่วงนี้ใกล้เข้าพรรษา หลายๆท่านก็คงจะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเป็นคนวัด แต่คนวัดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ในเมื่อสถานภาพหลายๆท่านที่ไม่พร้อมที่จะมาเป็นคนอยู่วัด เมื่อเรา เมื่อบางครั้งเนี่ยชวนลูกบอกว่าลูก ไปเข้าวัด แต่ลูกบอกไม่เอาอ่ะหนูจะไปเข้าเว็บ แม่ก็บอกเอางั้นไปเข้าเว็บที่วัดแต่ลูกบอกไม่เอาหนูจะเข้าวัดที่เว็บที่เว็บก็มีวัด แต่แม่บอกที่วัดมันก็มีเว็บ ก็เลยกลายเป็นว่าคนสองวัยเพราะเกิดต่างวัย อายุต่างวันทำให้เข้าเข้าใจในเรื่องบางเรื่องด้วยกันไม่ได้ แต่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าเมื่อตัวมาวัดไม่ได้ ก็ขอให้ใจของเราเนี่ยอยู่กับวัด การที่ทำให้ใจอยู่กับวัดก็คือลองมาศึกษาซิว่า ในทางหลักการของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร วันนี้จะได้ คอมเมนต์ไปในเรื่องของคำว่าความรักซึ่งพระพุทธเจ้าก็เน้นให้คนรักกัน การเข้าพรรษา ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พระหนุ่มๆ ได้อยู่ดูแลพระผู้สูงวัย และพระผู้สูงวัยก็จะได้นำประสบการณ์ของท่านมาแลกเปลี่ยนให้เป็นคำสอนเหมือนพ่อดูแลลูก และลูกก็ได้ตอบแทนพ่อกลับไป หนึ่งพรรษาสามเดือนได้ดูแลซึ่งกันและกันก็นับว่าเป็นเวลาที่นานโข ดังนั้น เมื่อสามเดือนพระได้เข้าพรรษาดูแลกันเช่นนี้ ในบ้านก็เช่นกันท่านทั้งหลาย ในครัวในเรือนซึ่งพ่อแม่ก็จะได้ดูแลลูก ลูกก็จะได้หันกลับมาเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ของตน ให้เหมือนกับว่าเป็นความรักที่คืนตอบแทนกันกลับไปบ้าง ดังนี้ คำกล่าวที่คนโบราณโบราณได้กล่าวไว้ว่าบางคนเจอรัก แล้วรักเลย แต่บางคนเจอรัก แล้วละเลย พ่อแม่รักปู่ย่าตายายรัก แต่ลูกหลานไม่รักคืนพ่อแม่ตอบหลานไม่ได้ตอบแทนปู่ย่าตายายคืนกลับไป ก็เลยกลายเป็นเข้าข่ายในคำที่ว่าบางคนเจอรัก แล้วละเลย ละเลยก็คือไม่สนใจเลยละทิ้งไปเสียเลย ดังนั้นเมื่อเจอรักแล้วละเลยก็เป็นความช้ำเป็นความเจ็บ ในส่วนความรู้สึกของพ่อแม่และปู่ย่าตายายแต่บางคนเจอรัก แล้วรักเลย ก็คือเมื่อเจอความรักใดๆเข้ามาสู่ในชีวิตแม้นบางครั้งจะมีความรักที่มั่นคงดีงามอยู่แล้วแต่ก็คิดว่าสิ่งที่เจอใหม่มันจะมั่นคงและดีงามยิ่งกว่า เพราะว่ารสชาติ แห่งชีวิตคู่บางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา ก็มีความรู้สึกว่าในทุกมุมมองแห่งความรักที่จะได้ความตื่นเต้นมาจากคนรักเดิม มันครบกระบวนหมดแล้วในเรื่องของความรักในทุกมุมมอง จึงแสวงหาความรักใหม่ซึ่งคิดว่า คนใหม่ จะเติมเต็มความรักในส่วนนั้นๆของเราได้เพราะเป็นความตื่นเต้นชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยลิ้มลอง จึงกลายเป็นว่าความรักที่เกิดขึ้นเจอรัก แล้วรักเลย จึงไม่ได้เป็นลักษณะของคนที่มีสติในการตรวจสอบเสียก่อน ดังนั้นเมื่อเจอความรักแล้วขอให้คิดในสองมุมว่า ละเลยหรือเปล่า หรือรักเลยหรือเปล่า เมื่อรักเลยก็กลายเป็นความรักที่อาจจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้ดูให้ถี่ถ้วนเสียก่อนว่า ในอีกหลายๆมุมมอง นะว่าทั้งอายุทั้งฐานะทั้ง หน้าที่การงาน และอีกหลายๆอย่างมันมีเส้นมีกรอบของเขาอยู่ ฉะนั้นอยู่ในกรอบอยู่ในเส้นที่ถูกต้อง และจะรักใครก็รักแต่ ขยับและปรับเปลี่ยนมุมมองเสียอาจจะเป็นความรักที่ จริงจังและซื่อสัตย์บริสุทธิ์และเป็นความรักที่ยาวนานกว่าเป็นความรัก ที่ประกอบด้วยกามราคะแต่ถ้าเป็นความรักที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์จริงใจ ก็จะเป็นความรักที่ยาวนานเหมือนกับหลายๆคู่ในโลกนี้ที่แม้นจะ จากกันไปโดยกายแล้วแต่จิตใจก็ยังมั่นคงต่อกันเสมอแต่ถ้าเป็นความรักที่ไม่ซื่อสัตย์จริงใจ จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความรักที่หลายๆคู่ได้จบลงแบบไม่สวยงามในโลกนี้ ฉะนั้นเข้าพรรษานี้ขอทุกท่านจงมีความรักที่มั่นคงยืดยาวนานและมีความสุขด้วยกันทุกๆท่านเจริญพร
เดี๋ยวผมรับเองครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อ้าว แล้วแม่ทำอะไรอยู่
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ใครโทรมาลูก
พ่อโทรมาครับ
แม่ทำกับข้าวป่ะ
แม่ทำกับข้าวหรือเปล่าครับ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยนะ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยครับ
พ่อจะกลับหรือยัง
พ่อจะกลับหรือยังครับ
เฮ้ยไม่ต้องรอนะ เดี๋ยวพ่อไปกินเหล้ากับเพื่อน
พี่ไปยัง
พ่อเลิกงานดึกครับ
พวกเขารักคุณมากนะครับ คุณน่ะรักพวกเขาบ้างหรือเปล่า
สนับสนุนโดย นายจิรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเก็บสามแต้มหลังชนะนครปฐมหวุดหวิดสามประตูต่อสอง การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่ ยี่สิบห้า ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดระหว่างตราด เอฟ ซี เจ้าบ้านกับนครปฐมยูไนเต็ดผู้มาเยือนท่ามกลางกองเชียร์ชาวตราดที่เดินทางมาร่วมเชียร์กว่า สามพัน คนส่วนกองเชียร์ของนครปฐมนั้นเดินทางมาจำนวน สองร้อย คน ก่อนการแข่งขันตราด เอฟ ซี อยู่ในอันดับที่ แปด มีแต้ม สามสิบเอ็ด แต้ม ขณะที่นครปฐมยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ สิบ มีแต้ม สามสิบ แต้ม ทั้งสองทีมนั้นเคยพบกันมาก่อนที่สนามจังหวัดนครปฐมซึ่งเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในเกมวันนี้ทั้งสองทีมต้องการ สาม แต้มเพื่อหนีทีมอันดับท้ายตารางทำให้โค้ชทั้งสองคนได้ส่งตัวผู้เล่นหลักเพื่อลงล่าประตูคู่แข่ง โดยตราด เอฟ ซี นั้นส่งรัฐพรแซ่ตัน อภิวัฒน์เพ็งประโคน และเบกยองชุน ส่วนนครปฐมนั้นส่งเปาโลเลนาโต และอังเดรอูมาเล่นแดนหน้า และเป็นที่สังเกตว่านายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด และในฐานะประธานที่ปรึกษาสโมสร ได้เดินทางมาชมในสนามด้วย หลังจากไม่ได้เดินทางมาตั้งแต่นัดกระบี่ เอฟ ซี ชนะตราด เอฟ ซี นับเป็นเวลานานกว่า ห้า เดือน เริ่มต้นเกมการแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกา นครปฐม เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกก่อน ก่อนที่จะบุกเข้าหาตราด เอฟ ซี ทันที และมีจังหวะยิงประตูแต่ถูกโต้กลับมา แต่ตราด เอฟ ซี นั้นก็ยังคุมเกมได้ทั้งหมด แต่จังหวะการยิงยังไม่เฉียบคม ถูกนครปฐมโต้ออกมาได้ ในนาทีที่ แปด นครปฐมทำฟาวล์พิมพ์วิทย์ ตราด เอฟ ซี จึงได้ลูกเตะฟรีคิกด้านซ้าย กรอบเขตประตู ยี่สิบ หลาในที่สุดเป็นรัฐพรผู้ยิงข้ามกำแพงเข้าประตูไปอย่างสวยงาม นำนครปฐมหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นนครปฐมปรับเกมใส่ตราด เอฟ ซี บ้าง และสามารถบุกเข้ามาในแดนตราด เอฟ ซี หลายครั้ง แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ แม้จะครอบครองบอลได้ดีกว่าตราด เอฟ ซี ส่วนตราด เอฟ ซี นั้นพยายามลำเลียงลูกเข้ามาเพื่อทำประตูที่สอง แต่จังหวะบอลไม่เป็นใจผิดกับนครปฐมที่สามารถสร้างเกมบุกขึ้นมาได้อย่างน่ากลัว และเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่จังหวะการยิงก็ยังคงผิดพลาด ทำให้เปิดประตูแรกไม่ได้ ในช่วงท้ายเกมนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้การควบคุมลูกบอลยากลำบากมากยิ่งขึ้น และเป็นที่นครปฐมได้เปิดเกมบุกแบบพับสนาม และได้ลูกเตะมุมหลายครั้ง รวมทั้งลูกตั้งเตะแต่ผู้รักษาประตูตราด เอฟ ซี ก็สามารถป้องกันไว้ได้ทั้งสองครั้ง ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จังหวะที่นครปฐมบุกเพลิน ถูกตราด เอฟ ซี ตัดบอลได้ทางพิมพ์วิทย์ที่ส่งลูกมาให้เลมอน ที่เลี้ยงเข้ามาทางประตูแล้วยิง นครปฐมตัดลูกไปทางอภิวัตรล็อกบอลไว้ ส่งผลให้กรรมการเป่าหมดเวลา ครึ่งแรกตราด เอฟ ซี นำนครปฐม เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มต้นเกมการแข่งขันในครึ่งหลัง ตราด เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกบอลเปิดเกมบุกทันที ลูกเลยเข้ามาหน้าประตูนครปฐมเกือบเป็นประตู ตราด เอฟ ซี ตั้งบุกต่อเนื่อง นครปฐมแม้จะต่อกลับมาบ้างแต่ก็ยังไม่เป็นจังหวะ ในที่สุดตราด เอฟ ซี ก็ได้ลูกที่สอง เมื่อรัฐพรแซ่ตัน ได้โยนลูกจากปีกแล้วกระโดดโหม่งเข้าประตู แต่หลุดมาทางพิมพ์วิทย์ที่โยกหลบผู้รักษาประตู ก่อนจะยิงด้วยเท้าขวา ลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ทำให้ตราด เอฟ ซี ขึ้นนำเป็น สองประตูต่อศูนย์ แค่นั้นนครปฐมยังคงเปิดเกมบุกแลกกับตราด เอฟ ซี และได้จังหวะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีจังหวะเข้ากรอบประตูหลายครั้งแต่ตราด เอฟ ซี ก็ยังสามารถป้องกันลูกไม่ได้ และได้มีการเปลี่ยนวราวุธกล่อมหน้าเข้าไป ก็สามารถทำประตูได้ เมื่อกองหลังตราด เอฟ ซี พลาดปล่อยลูกเข้ามาทางวรายุทธที่ลากเข้ามายังประตูแล้วยิงเข้าไปในนาทีที่ หกสิบสอง ทำให้ประตูตีเสมอขึ้นมาเป็น หนึ่งประตูต่อสอง นครปฐมเหมือนได้ใจจึงเปิดเกมบุกขึ้นมาอีก ทำให้เกมรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มีจังหวะยิงประตูติดกันสองครั้ง แต่เกมติดเสาและออกนอกกรอบไป ท้ายเกมขณะที่นครปฐมบุกเพลินๆ ตราด เอฟ ซี ได้ฟรีคิก ปรัชญาแทงลูกให้เรมอนที่ลากมาทางปีกขวา แล้วโยนมาหน้าประตู รัฐพรเทคตัวมงลูกเข้าไปเป็นประตูที่สาม ทำให้ตราด เอฟ ซี นำไป สามประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ แปดสิบห้า ก่อนหมดช่วงเวลาการแข่งขันนครปฐมยังคงบุกหนัก แซมมัวเลี้ยงลูกเข้ามากรอบเขตโทษ เบกยองชุนป้องกันลูก ได้ลูกกระเด้งเข้าทางนครปฐมทำฟาวล์ในเขตโทษ กรรมการให้เป็นลูกโทษ วรายุทธยิงเข้าไปตามเป็น สองประตูต่อสาม หมดเวลาการแข่งขันกรรมการต่อเวลาไปอีก สี่ นาที ซึ่งนครปฐมก็ยังคงเปิดเกมบุกอีก แต่ก็ไม่เป็นผลเมื่อหมดเวลาการแข่งขันตราด เอฟ ซี เปิดบ้านชนะนครปฐมยูไนเต็ด สามประตูต่อสองแบบสุดมัน หลังจากจบเกมการแข่งขันแล้วหานรงค์ชุนหคุณากร และวิมลจันทร์คำ ได้กล่าวถึงการแข่งขันว่าเป็นเกมที่สนุกและพอใจกับผลการแข่งขัน ส่วนที่นครปฐมแม้พ่ายแพ้แต่นักเตะก็เล่นได้ดีที่สุดแล้ว
ก็ผลผลออกมาคือเป้าหมายเราก็ก็คือเราต้องเราเราต้องการชัยชนะในบ้าน ก็ถือว่าเราเราทำได้ครับ ก็ถือว่าโอเคในในเรื่องของผลสกอร์ แต่ก็ข้อบกพร่องข้อผิดพลาดก็ก็ยังมีก็ต้องไปปรับปรุงครับ แล้วก็ทั้งสองทีมมาเล่นได้ดีนะครับนครปฐมเขาก็เล่นมาดีเขาเตรียมมาสู้ได้ดีมากเราก็เราก็สู้สู้เพื่อเพื่อแฟนบอลเพื่อเพื่อคนตราดก็ก็เป็นเกมที่คุณภาพเกมหนึ่งครับ ก็มันมันก็ดีอยู่แล้วครับ ทุกอย่างมันก็ชื่นมื่นครับ ก็เป้าหมายเราก็คือมองกันเป็นนัดต่อนัดกันอยู่แล้วครับก็ด้วยนโยบายตอนนี้ก็คือผมก็ต้องทำตามนโยบายทางทางท่านผู้ใหญ่เป็นเป็นทางผู้ใหญ่ทางสโมสรกำหนด เราก็ต้องทำตามนโยบายตลอดอยู่แล้ว ก็ก็ต้องก็ต้องมีการประชุมปรึกษากันตลอดครับว่าในแต่ละแมตช์มันแมตช์ไป
ถือว่าทั้งสองทีมทำทำได้สนุกนะ ของเราก็ไปเสียประตูก่อนก็เลยเกมก็เลยต้องต้องต้องแลกแล้วทำให้เกมมันออกมาพอโดนนำห่างปุ๊บตอนนี้งานเลยหนักโอเคแล้วครับถึงก็กลับมา สามสอง ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกลูกทีมค่อนข้างที่จะทำได้ดีช่วงครึ่งหลังเราก็ปรับ เป็นเกมรุกอย่างเดียวเลยนะเพื่อต้องการประตูแล้วเพื่อต้องการแต้มเพื่อต้องการสามแต้มแล้วเพราะแพ้หนึ่งลูกสองลูกเท่ากันเพราะฉะนั้นต้องปรับเกมรุกเลยเติมหน้าเป็นเป็นสี่สี่สี่สามสามไปเลยครับเกมเลยออกมาโอเคครึ่งหลังถือว่าโอเค
ด้านรัฐพรแท้สารที่ระบุว่าวันนี้ทำไปได้สองประตูกล่าวด้วยความดีใจว่าสองประตูที่ทำไปในวันนี้เป็นการปลดปล่อยตัวเองที่ไม่สามารถยิงประตูได้หลายนัด
ก็ ก็ชดเชยแมตช์ แมตช์ที่ผ่านมาแล้วกันครับ ที่เคยทำให้เสียใจครับก็เราเราพยายามกันเต็มที่เลยครับ ครับผมเพื่อเพื่อจะได้สามแต้มในบ้านครับเพราะสามแต้มในบ้านมีความสำคัญมากครับ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ช่วยกันเล่นจนประสบชัยชนะ
เพราะว่านครปฐมเขาก็ไล่คะแนนตามเรามาอยู่แล้ว
ยังไงบ้าง
ก็ ก็ชดเชยแมตช์แมตช์ที่ผ่านมาแล้วกันครับ ที่เคยทำให้เสียใจครับ ก็เราเราพยายามกันเต็มที่เลยครับครับผมเพื่อเพื่อจะได้สามแต้มในบ้านครับเพราะสามแต้มในบ้านมีความสำคัญมากครับ เพราะว่านครปฐมเขาก็ไล่คะแนนตามเรามาอยู่แล้ว ถ้าเราชนะเราก็เพิ่มระยะห่างไปครับก็เราได้เปรียบเราได้เปรียบ แค่ในบ้านครับ ครับเราเราได้เล่นในบ้านแต่ศักยภาพก็ดิวิชั่นหนึ่งครับ ทีมเราสูสีกันหมดนะครับครับผมแต่วันนี้แม้แม้เราจะชนะแต่เราเราก็ยังต้องปรับปรุงหลายอย่างครับ ระบบการเล่นเรายังยังไม่เป็นทีมดีเท่าไหร่ครับ ระยะห่างจำนวนช่องไฟที่ผู้เล่นยืนแต่ละคนมันยังห่างกันครับต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับขอบคุณครับกองเชียร์ทุกคนที่ตามตามมาเชียร์เราถึงแม้เราจะทำให้ผิดหวังแมตช์ ที ที เอ็ม ครับมันมันเป็นแมตช์ในความทรงจำคล้ายๆกับแมตช์กองเรือเลย ขอกราบขอโทษคนตราดด้วยครับที่ทำให้เสียใจ แมตช์นี้ก็ก็เราสู้เต็มที่ครับเพื่อเพื่อกู้ศรัทธาของพวกเรากลับมาครับ
ขณะพิริยะชัยเนตรผู้รักษาประตูนครปฐมกล่าวว่าเสียใจที่พลาดเก็บแต้ม
เกมวันนี้แหละครับ ว่าดีมากครับ แต่เขาดีกว่าครับจังหวะจบเขา
กลับบ้านเพื่อนๆเล่นได้ดีแล้วซึ่งก็ขอโทษแฟนบอลชาวนครปฐมที่ไม่สามารถเก็บแต้มได้
ชัวร์กว่า ของพวกเราครับแต่พวกเราก็เล่นได้เต็มที่ครับ ครับเกมวันนี้สนุกครับ เกมวันนี้แหละครับ ว่าดีมากครับ แต่เขาดีกว่าครับจังหวะจบเขา ชัวร์กว่าของพวกเราครับ แต่พวกเราก็เล่นได้เต็มที่ครับ ครับเกมวันนี้สนุกครับ ก็ปรับช่วงจังหวะแรกยัง ยังยังต่อเกมไม่ได้ แต่เขามาดีมาเขาเพจเรา ทำให้เราที่ตั้งตัวไม่ทันพอเราเริ่มตั้งตัวได้เราก็สามารถที่จะ ทำเขาได้เหมือนกันครับ
การแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์